ตำหน่อไม้
ตำหน่อไม้ค่ะ
ตำหน่อไม้ค่ะ ขูดครกเลยค่ะ ดังป๊ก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 
ขา ขา
หยิบหน่อไม้มาเร็ว
น้ำชาหกแก้วแล้วมันกระดิกไม่ได้แล้ว แล้วแฉะไปหมดเลยตอนนี้
ค่ะค่ะเป็นดูเอาผ้ามาเช็ด
โอ้โหน่ากินจังเลยหอมมาถึงข้างนอก
มาชิมเลยพี่หลานมาชิมเลย
แล้วรีวิวอาหารเหรอคะน่ะ
มาชิมสิคะ
ตำหน่อไม้
รีวิวอาหารด้วยเหรอคะ
ใช่ตำหน่อไม้มาชิมเลย
รีวิวค่ะรีวิว
รีวิว
รีวิวค่ะ เนี่ย มีสาวนั่งรีวิวแล้วก็มีตำโป๊กๆอยู่ในเนี้ยค่ะ ชิมค่ะ
อือ
<laughs>
ปลาร้าปลาร้าไอ้ไก่
ไป อ๋อ
หอม
เหรอ
จ้ะ
ไก่ต้มเองเนาะ
ไก่เขาต้มเองไม่สูตร
โอ้มีกุหลาบด้วยกุหลาบสวยด้วยนี่ไง อ๋อเป็นร้านอาหารเลยนะเนี่ยเรา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้องหน่อยอยู่ไหนอะ มีถุงเดียวเหรอข้าวเหนียว
กำไร ที่โทรแล้วนะแก๊สนะเดี๋ยวมันก็มาส่ง
มีดอกไม้สวย
ที่แรกเขาจะทำแจ่ว
ๆอ๋อ
เขาใส่พริกไปสักบะเหอมันเลย
<laughs> ก็เลยกลายเป็นตำ
แล้วทีนี้กลายเป็นตำเลย
โอ้ยกล้วยทอดก็น่ากิน ก็บอกให้พี่เล็กมาชิม
ใคร
น้องหน่อยเนี่ยก็บอกให้พี่เล็กมาชิมหน่อไม้
อืม
ไหนชิมชิม โอ้ยมีไข่ทอด ไข่ต้ม
พริก
ก็มีกล้วยทอดเมื่อกี้กินแล้วอร่อยมากกล้วยทอดหน้าสอนอ
จ้ะ
ตำโป๊กๆเลยชิมค่ะชิม มีข้าวเหนียวให้ชิมด้วย
แม่ข้าวเหนียวให้กิน
ค่ะ
หน่อไม้